สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับใน การรีวิวปืน เก่าทำใหม่นะฮะอันนี้เป็น M สี่ Tank ของผมเองนะครับ ผมได้เปลี่ยนใส่ท่อใน เดิมนะครับไม่ได้ท่อรีดนะครับเป็นท่อเดิมของ เอส อาร์ ยี่สิบห้า ซึ่งจะยาวกว่าท่อตัวนี้มากพอสมควรนะฮะ ซึ่งท่อเดิมมัน นี่นะฮะนะฮะประมาณนี้ ท่อเดิมเขายาวแค่นี้เองนะฮะ เห็นไหมฮะ แต่ที่ผมใส่มาคือนี่นะฮะ ยาวมาปะออกมาอีกนะฮะ ซึ่งได้กลุ่มกระสุนผมว่าได้กลุ่มกระสุนที่ดีกว่า ตัวเจ้าของท่อเองด้วยซ้ำเจ้าของท่อนี่เป็น เอส อาร์ ยี่สิบห้า นะฮะของจีนกง ผมว่าได้กลุ่มกระสุนจะดีค่อนข้างจะดีกว่าด้วยซ้ำ ขนาดท่อสั้นๆนี่นะฮะท่อสั้นๆท่อเดิมของเขานะฮะ ก็โอเคแล้วอะผมว่านะแต่ผมลองใส่ท่อเดิมท่อใหม่ดู เอาท่อ เอส อาร์ ยี่สิบห้า มาใส่ เผื่อมันจะดูดีกว่า ยิงจากตรงนี้ถ้าระยะประมาณยี่สิบแปดถึง น่าจะไม่ไม่เกินสามสิบเมตรนะฮะยี่สิบแปดไม่เกินสามสิบเมตรนู่นดำๆอยู่หน้าบ้านนู่นฮะ ไปดูอ่ะเดี๋ยวผมเอากล้องไปวาง พอจะเห็นอยู่อ่าโอเคแสงยังมีอยู่ นะฮะเป้านี้เท่าเท่ากับฝาขวด พอฝาขวดมาเป็นแบบ โอเคนะครับเดี๋ยวไปลองดูกัน ทั้งหมดทั้งหมดสิบนัดนะฮะ ผมว่าแน่ มันก็โอเค มันก็เป็น sniper ได้นะฮะ ซึ่งอยู่กับ hop เดี๋ยวพวกเราจะเปลี่ยน hop ใหม่ ใส่ hop ใหม่ ใส่กระบอกสูบเต็มหน่อย มันก็น่าจะดีกว่านี้ได้แล้วฮะ โอเคครับ งั้นจบแค่นี้นะครับ เดี๋ยวทำใหม่เมื่อไหร่ เดี๋ยวถ่ายลงอีก